สำหรับเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ถือว่าไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามมันมีความกังวลมันมีความเหนื่อยมันดูเหมือนชีวิตในเดือนนี้มันค่อนข้างเหมือนว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยรู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อยไปหมดอะไรแบบเนี้ยก็ให้คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นจากความคิดของเราเนี่ย มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วดังนั้นเมื่อเราปรับจิตปรับใจปรับความคิดปรับความรู้สึกให้เรามีพลังใจมากยิ่งขึ้นและมองเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถสู้ฝ่าฟันไปได้ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็ตามก็อยู่ที่ตัวเราเลือกอยู่ที่ตัวเราทำว่าจะสุขหรือจะทุกข์เพราะชีวิตของเราสามารถลิขิตเองได้สามารถทำอะไรต่างๆนานาให้ดียิ่งขึ้นได้เราเอาอดีตเป็นตัวเครื่องชี้วัดชีวิตว่าโอเคสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนั้นควรทำสิ่งนั้นไม่ควรทำและเรานำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันที่ทำอยู่ขณะนี้ก็แล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้เป็นพลังใจให้ในเดือนสิงหาคมครับ